มาได้จ้าเห็นนี่แล้ว ตัดตี พี่น้อง
Minä otan se pois. Minä otan se.
เอาเอาอย่าทำงี้ ตัดตีเลยพี่น้อง
Okei,
เอาเอาเลยน่าจะจับ เดี๋ยวแม่จะเอาออกมาให้หมด อุ้ยเอาเลยนะแล้วก็สเกียนะแล้วก็สเกียเดี๋ยวมันหัก ลูกเดี๋ยวมันหักโอ้ยอย่าพึ่งมันหัก โอ้ยลูกนี่ฮะ นี่ทำงี้อ่ะเอาเดี๋ยวแม่ทำให้เอา ขอออกมาทีนี้ โอ้ยตัดตี บ่อยากสิว้าว เอาถมนี่ลงลูกถมถมมัน
Okei.
ไม่ได้เอาเนี่ยมาตัดเตียนพี่น้องเอ้ย เอา อ๋อนะนี่ถมอย่างนี้ลูกถมอย่างนี้เวลาเราเห็ดออกเราก็ถมอย่างนี้ลูก พี่อีดอกนึงนะดูดูละ เอาเด้นะนี่ดอกนึงนะจะต้องเห็น พี่น้องดอกน้อยๆนี่ก็ดี อีละ เดี๋ยวแม่งัดเธอเอาเอาเก็บเก็บเก็บ นั่นนะอืมอันนี้
Anna mä tekemään.
อืมแล้วก็ทุบไว้ดูละเออพอแล้วพอแล้วมันสิแตะดูละมามันกำลังงามนะ
Ei.
เอาถ้าแม่พูดกับมีฟังอีกละพอแล้วพอแล้ว
Töi.
อืม โอ้ยดวงดีดวงนี้ ไปขี้กับเย่เพชรพี่น้องเอ้ย เบิ้งตัดตีนะ งามโอ้ยบระเย็บละ โอ้ยระวังไว้ย่านเย็บมามามาเดี๋ยวเบิ่งอีจังไรดูละมันแห้งสีคือหิน มันคือมาออตะหิน ย่างเบิ่งตะข้างทางซื่อๆได้นี่นะพี่น้อง เฮ็ดนี่นะราคาโลละหกบาทผู้เด้อหกบาทเจ็ดบาทผู้เด้อ
Anna mä pidän.
อันนี้แม่ให้ท่านผู้ชมดูก่อนลุง เอา เดี๋ยวแม่ดูอีกก่อนว่ามันมีไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ะมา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  ของเธอมันเห็น ของเธอมันมีมันได้อีสะดอกไปหาเบิ่ง อ่ะคือสิเบิดแล้วล่ะไปขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิง ผู้เฮากองเฮ็ดไว้อยู่ข้างผู้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย แน่ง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  ดวงดีไปขี่กระเย็บเพชร <laughs> เอ้ยเป็นแต่เยอะโหเด้ เอามา อ้าว อย่ามาทิมเห็ดแม่แม่ อืมมันเลยมีออกมาทางผู้ อ่ะเบิ่งดีๆมันสีคือหินแท้เด้อ พูดนะสีคือเบิดตองบ่พี่น้องเบิ่งดู มันเราเราหูจักว่าเป็นเห็ดเป็นผืออ้อ ตาแห้งลายอยู่ตาไม่ดีอยู่ เอ้า หมูนี้ได้สามดอก สี่ดอกก็ดอกน้อยๆจ้า หารอบเบิ่งอีกจังไหนละวางไว้หันกัน
Mutta
อะไรอะไรไล่ตาตาละ มามาเน่าตาลิซ่า
Minä pitää toi, mutta minä en halua mattoa pitää.
อืม เออ
Koska se on pelottava.
หาเบิ่งก่อน
Se pelottava koska
ว่าละอันเลี้ยวอันรถไปอัน นั่งตกป่าลิ้นแล้วได้เดี๋ยวนี้ ก็เลยมาเห็น เห็ดสามดอกนั่นแหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันกำลังอ้อตัดตีนอ่ะ มันไม่ได้อ้อเรามันกำลังอ้อ ไปไปเบิร์แล้วล่ะ
Äiti mennään.
เออคือสิเบิร์แล้วล่ะ ได้สามดอกแล้วล่ะไปต่อป่านึง
Bye bye.
ไปต่อป่าหน้าจ้า มาจ้ามาเจอเห็ดมาอันป่าที่สองแล้วมาเจอเห็ดอันหนังไก่ เห็ดหนังไก่ เต็ม เห็ดหนังไก่ นี่ เห็ดหนังไก่อันคล้ายๆกับเห็ดไข่ ไปเลยนะเก็บใส่ถุงอ่ะ อ่ะเก็บใส่ถุงลูกไม่เป็นไรอ่ะเอาวางไว้ก่อน อันนี้อ่ะ นี่อ่ะเก็บมาใส่ถุง เก็บใส่ถุงลูกคล้ายๆกับเห็ดไข่เนี่ยแม่จ้านี่ เห็ดหนังไก่ โอ้ยอ่อนๆพี่น้องพี่นาเอ้ยมาเด้อ ฮักซ้ำอันนี้อ่ะเอาตีมันมานำนะ หมดหรือยัง
Mä tuun.
หมดหรือยังใกล้กี่ยัง
Mut ei ihan.
ใส่ถุงให้ไม่เลย
Ei ihan. Vielä tässä.
โอ้ยยุงยุงยุง เวลาระวังยุงเด้อคุณนะ
Vielä pieniä.
คุณนะคุณนะ พ่อก็มีคืดแบบมาป่าแล้วยุงละกัดลูนะ เดี๋ยวแม่พาไปล้างมือนี่นะมันกำลังอ่อนอะไรหลายมันนะ ปล่อยมันอ่อนรถเพื่อเรามาเอาก็มาเอาค่อยมามาอีกก็ได้ หาเบิ่งอีก นี่กะ นี่จ้า โอ้ยมาเจอเห็ดดักหนังไก่หมานหมานมื่อนี้หมานคัก เจอเห็ดอันตัดตีนนี่กะ ต้องสิเป็นลมละหมานหมานมื่อนี้หมาน คุณนะ ไม่ได้เอาอัน <laughs> ไม่ได้เอาอัน จ้าไม่ได้เอาอันมีดกับตะกร้าตอนแรกว่าเราเอาตะกร้ามา ว่าเราตะกระตาผู้ได้มานะตะ กระสามาสื่อผู้ได้เอามีดมาตัด ขามันอย่างดีผู้ได้จ้า แต่ว่าอัน ลืมพี่น้องพี่นาเอ้ย ไปหาไปน้ำเดียวนี่ละ มาเจอเห็ดอัน หนังไก่ เจอเห็ดหนังไก่ โอ้
Äiti, mä pyysin nenää.
ดวงดีดวงดีดวงดี
Vaatteita.
ดวงดีไปขี้ก็เหยียบเห็ด เดี๋ยวจ้ามา เก็บน้ำเดียว นี่ละป่า นี่จักป่าดอกแต่ว่าเห็นเป็นป่าแล้วก็เลยเข้ามาย่างเบิง เข้ามาย่างเบิงว่ามันได้ได้เห็ดบ่นะ ถ้าเจอเห็ดที่เจ้าของเคยกินนะนะ หาเลี้ยวลงมาลำเก่า ของเธอเห็ดอัน อันอื่นมันอ่อน เห็ด เห็ดตายเบอร์มันอ่อนหมดเลย
Näin. Äiti, tuolla on syöni.
เห็ดตาย Älä koske, älä koske. Tämä asia, tämä asia niitä. Prison. Tule.
Äiti, mä astun sen päälle.
Ei, älä koske. Tule tänne.
Astun se
Tuu tänne. Hei. Heti.
Äiti ei vielä. Nyt mä tulen.
Okei. อ๋อล้มซะเนาะ
No. Tänne eupasieni.
มาเลยจ้ามาเก็บเห็ดน้ำเดียวโอ้ย ก็ลูกเก็บเห็ดก็เก็บเอาแต่ดอกมัน เงือดไหล มาจ้ามา
Au!
น้ำไหลจอกๆอยู่ทางเลยล่ะไม่ยินแต่เสียงน้ำไหล แบบนี้มั้ง มาจ้ามาเก็บมาเก็บนี่ นี่จ้า แถวนี้ละจ้าแถวนี้ละจ้า เห็ดหนังไก่นี่จ้า ตะบะตอนนี้เขาเอื้อนหรือเห็ดหนังไก่ แกงแซ่บแซ่บป่นกับแซ่บจ้าพัดกับแซ่บพัดคือน้ำมันหอย หาอ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวนี้แหละละมันเกิด เห็ดเผือ เห็ดไตเบอร์บ่ มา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  เห็ดไตเบอร์ <laughs> ไม่ย้อนแต่เลี้ยวเข้ามาตะป่านี้ ไปดูลาปะ ไปหาตกป่าเท่าเอา หรือย่างไปทางหน้าต่อบ่ ย่างไปบนทางหน้าต่อบ่ ไปแม่พาย่างไปบนทางหน้าต่อ จ้า มาเบิ่งเห็ด <laughs> ขันมันใหญ่นะดอกเห็ดอันนี้ล่ะนี่เห็ดน้อยๆนี่นี่ ถ้ามันใหญ่นะมันสีดอกใหญ่สันนี่ล่ะ นี่ ดอก ยุง นี่ถ้ามันใหญ่มันก็สีดอกใหญ่สันนี่แล้วนี่ เห็ดนะ ซอสเด็ดมาเจอตอนสุดท้าย ว่ารุ่นเป่ามีอ้อยยุงนะนี่ล่ะ ดอกใหญ่ไม่ใหญ่กับเบิ่งเอารถกับหน้าคนนั้น <laughs> เบื่อดำเด้ เจอ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า อ่ะ ป่านี่กับป่าสุดท้ายแล้วสิพาลูกเป็น สิพาลูกไปเสอะไปซิด ไปซิดเบนซ์แล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ริมหนองน้ำก่อน ก็ได้เฮ็ดสองสองสาม สองสามอย่างพูดละ
Ja.
อย่างสุดท้ายเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอัน
Bye.
ขาไก่โอ้ยหมานหมานกันยังวะ ได้แกงใหญ่อยู่เด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Bye bye. Good luck.
<laughs> อัน
Good luck.
ยังมีฮันแดน ลองหาเบิ่งซื่อๆตอนนี้แล้วก็พอดีได้เฮ็ด หนังไก่นี่แล้วก็ เฮ็ดหนังไก่แซ่บแซ่บป่นก็แซ่บคือจังเฮ็ดไข่เนี่ยป่นก็แซ่บ แล้วก็ สิพาอีลาไปนั่งซีดเบสแล้วก็กินข้าวละ
Está in the
ห่อข้าวมานำอยู่
Oh.
ก็ไม่ได้มาไก่ดอกจ้าทั้งห่อข้าวมานำ มากินข้าวบรรยากาศป่าๆ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า มาเก็บเห็ดอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายไปได้นะบ๊ายบาย
Bye bye.
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
Bye.
บ๊ายบาย บ๊ายบา
Bye bye.
ย
Good luck.
อ่า